2564 ปีวัวทองเป็นปีที่ ต้องมีสติสัมปชัญญะให้ดีนะ อาจารย์ต้องบอกกันว่าเปิดมาปีวัวเนี่ยเขียนเสือให้วัวกลัว ใส่เสื้อผ้าธีมเสือใช้วัตถุมงคลเสือ แล้วก็ นึกถึงจิตใจที่แกร่งกล้าวประดุจเสือนะอาจารย์จะมาวิเคราะห์แล้วก็บอกถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับทั้ง 12 ปีนักษัตรเริ่มจากปีที่จะต้องชงแรงที่สุด 100% ชงแปลว่าปะทะนะนั้นชงที่สุดก็คือปีแพะปีมะแม่ มะแม่เนี่ยนะปัญหารอบด้านทั้งเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บางคนบอกอ๋อเป็นยังไงอสังหาริมทรัพย์มันก็มีเบาๆนี่ก็เรื่องของ การที่จะต้องมีประเด็นเรื่อง ถูกยึดจำนองบางคนเนี่ยแรงถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถอยู่ในอสังหาริมทรัพย์เดิมได้ ต้องระเหตุออกไปจากที่ที่ตัวเองอยู่ งาน ที่อยู่อาศัยเงี้ยอยู่ที่เดิมไม่ได้ หลายๆคนน่ะเจอปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับคดีความเนี่ยคืออสังหาริมทรัพย์แล้วมันก็เกี่ยวเนื่องว่าต้องฟ้องร้องกัน อุบัติเหตุแล้วนำพาไปสู่ปัญหาสุขภาพใหญ่ ผ่าตัด ล้มป่วยนะเป็นแรมเดือนอย่างเงี้ยถือว่าใหญ่นะแล้วมันไม่ได้ทำงานใช่ไหมมันก็ไปกระทบถึงเรื่องของรายได้อีกใช่ไหม ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องดูเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันก็เชื่อมโยงกันหมดว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้วไปกระทบกระทั่งกับพี่น้องเรื่องของทรัพย์มรดก เนี่ยนี่คือสิ่งที่ปี มะแม่แล้วปีแพะต้องเจอแรงที่สุดเดี๋ยวใครเอาไม่อยู่บอกอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์ดูแลแก้ไขให้ต่อมาปีที่ว่าชงร่วมมันก็จะมีผลต่างกันไป อย่างเรื่องของ ปีจอเนี่ยปีสุนัขเนี่ย ปีจอมันก็จะเน้นเรื่องของปัญหาคนรอบด้าน ของตัวเองไม่ค่อยมีอะไรหรอก เพื่อนพี่น้องคนรักเนี่ยเอาโจทย์มาให้นะเอางานมาให้ตลอดเป็นงานที่ไม่ได้เงินหมายถึงว่างานเข้าแต่ไม่ได้เงินตรงนี้นั้นปีจอก็อาจจะไปมีปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อแต่ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างบางคนบอก คนรักก็เหมือนคนคนเดียวกับเราใช่ไหมคนรักมีปัญหาเราก็มีด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เตรียมการไว้ล่วงหน้าบางทีเตรียมงบประมาณเตรียมเวลาที่จะต้องไปดูแลจัดการแก้ไขปัญหาให้เขาด้วยต่อมา ปีม้าเนาะปีม้าก็เป็นปีที่ จะต้อง ระวังว่าอะไรที่เราตั้งใจคาดหวังเอาไว้ มันไม่เป็นอย่างหวังมันผิดแผนแล้วมีหนำซ้ำยังถูกคนเขาเรียกนินทาว่าร้ายดูถูกเขาเรียกปรามาสอะ บอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่ทำให้สำเร็จโหปีม้าก็กลายเป็นว่าอะไรที่ไป ลงทุนเอาไว้หลายๆคนนะ กะว่ารุ่งแน่รวยแน่พอเปิดปีใหม่มาอู้เจอสถานการณ์ที่แบบ ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างเงี้ยมันก็ผิดแผนแล้วก็ หลายคนก็จับจ้องอยู่คนบอกโอ้โห ถูกเขาเรียกถากถางถูกดูถูกเนี่ยก็ ให้ใจแข็งเข้าไว้เดี๋ยวอาจารย์ดูแลให้นะสำหรับปีม้าได้ทุกปีต่อมา ชงร่วมก็คือพวกของ มังกรเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เต็มๆนะ มังกรห้ามท้าเลิกกับแฟน คนโสดเนี่ยถ้าสมมติอยู่ในช่วงระหว่างที่จะดูใจกันเนี่ย บางทีก็เกิดทิฐิขึ้นจนไม่สามารถลงเอยกันได้ก็ยังถือว่า เป็นปีที่ความรักไม่ดี ถ้ามุ่งเน้นเรื่องของคู่เรื่องของอะไรเนี่ยยังไม่สำเร็จนะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็พยายามอย่าไปยั่วยุหรือว่าอย่าไปทำอะไรที่เป็นความรุนแรงของอารมณ์ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังทั้งเพื่อนพี่น้องด้วยนะ บางคนบอก คบหา กับเพื่อนกับพี่กับน้องมาตั้งนาน บางทีเป็นเพื่อนพี่น้องที่แบบสนิทสนมกันมาปีนี้ก็มันถึงคราวแตกหักคือพอปีชงร่วมเนี้ยอารมณ์มันรุนแรงแล้วมันก็บางทีคิดไม่ทัน พูดไปก่อนแล้วตามมาแก้มันก็แก้ยาก สุดท้ายก็พวกปีวัวเนี่ยแหละ ปีวัวนี่หาเรื่อง ตัวเอง เนี่ยนะ หาเรื่องให้มันเกิดความเหนื่อยความยากความลำบากขึ้นมาเอง เราก็จะมาดูแล้วกันว่า ลักษณะของปีที่ต้องระมัดระวังเยอะๆแบบนี้ เราก็รู้ละติดไว้ในใจแล้วว่า อันนี้ต้องระวังมากเฉพาะเรื่องเป็นพิเศษ แต่ถ้าเป็นภาพรวมของทุกๆปีมาไล่เรียงกันนะ ปีอื่นเนี่ยก็ใช่ว่าจะ 100% ที่จะไม่มีอะไรที่กังวลเลยมันก็ยังมีสิ่งที่เป็นโอกาสที่ต้องไปคว้าแล้วก็อุปสรรคที่ต้องระวังเช่นเดียวกันเริ่มจากปีชวด ปีชวดไอเดียดี ความคิดดีติดจะเครียดไปหน่อยนึงอาจจะมีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยปีนี้นะ ใจร้อน แล้วก็เหมือนกับไปเร่งเร้าว่าจะเอาเร็วๆให้ได้หลายๆคนที่อยู่ข้างๆคนปีชวดก็จะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อย ก็ลดลาวาศอกลงนะถ้าจะเร่งให้ได้งานได้เงินมากๆเดี๋ยวมาหาอาจารย์อาจารย์ดูแลให้ ฉลูนี่ ถึงแม้ว่านะจะยุ่งๆยากๆลำบากนิดๆนะ แต่ยังโชคดีที่มีเงินเข้า ฉลูเนี่ยนะ จะดีจะร้ายเนี่ยมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะอาจารย์มองว่ายังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอยู่สำหรับฉลูที่จะมุ่งหน้านะทำการทำงานไปถึงแม้ว่าตัวเองจะมองว่าโหเรา หาเรื่องเหนื่อยกันไปหรือเปล่าแต่เหนื่อยแล้วได้เงินก็เอาเถอะ ให้มันเขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อกันก็ทำไป ปีขานโดดเด่นทำอะไรก็มีคนจับจ้องให้การยินดีต้อนรับถ้าจะทำแบรนด์ทำธุรกิจทำอะไรขึ้นมาให้มันสำเร็จนะปีขานจะทำได้ดี ปีต่อไปนะปีเถาะ ปีเถาะนี่ มันจะเหมือนกับว่าอึดอัดอึดอัด ความคิดคำพูดคำจามันเหมือนกับ เป็นช่วงจังหวะปีที่เรากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ จะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะ ราบรื่นมากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะขายของอยากจะดำเนินธุรกิจอยากจะออกไอเดียยังไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยดังนั้นก็ถือเป็นปีที่ทำแบบออมๆเอาไว้ก่อนไม่ต้องคิดว่าจะพุ่งทะยานเดี๋ยวมันไม่ได้ดั่งใจมันจะเครียดซะเปล่าดังนั้นปีเถาะก็ถือว่า ถึงเวลาที่เริ่มแล้วค่อยๆทำไป ต่อมา มะโรงเมื่อกี้ที่พูดมามะโรง ระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ให้ระวังอย่างหนึ่งคือ คนเกิดมะโรงถ้าเกิดว่ามีคนรักที่อยู่ห่างไกลความสัมพันธ์เนี่ยมันจะสั่นคลอนได้ตามระยะทางเลย นั้นเราอาศัยเทคโนโลยีแล้วกันเนาะ ที่เราอ่ะจะได้มาเจอกันแบบง่ายๆ ก็ใช้เทคโนโลยีทำให้ มีความ ใกล้ชิดกันนะเสมือนกับอยู่ใกล้กันก็จะดีขึ้นมะเสงนะก็จะเป็นอีกหนึ่งปีที่หาเรื่องเหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยแล้วได้เงินนี่อาจารย์ดีแล้วมีเสน่ห์ดีด้วยสู้ๆนะมะเสงนะอาจารย์คิดว่าสนุกดีละ มะเมียเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเป็นการชงร่วม นะที่มันอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคนิดนึงแต่ว่ามะเมียเองอ่ะก็ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคำถูกนินทาว่าร้ายอะไรมันเป็นเรื่องของเขาใครนินทามันเป็นความคิดของเขาไม่ใช่ของเราให้เราลุยไปเพราะว่าสิ่งที่ มะเมีย จะทำเนี่ยมันสำเร็จมันได้เงินได้ทองนั้นเราลุยไปไม่ต้องไปสนใจ มะแม่พูดไปแล้วว่าถึงแม้ว่าปีแพะนะจะเจอปัญหาอุปสรรคมากนะ แต่ความอดทนสามารถ ใช้ได้เอาอยู่แล้วถ้าเกิดอย่างที่บอกนะถ้ามันเหลือบาทกว่าแรงเนี่ยมืดแปดด้านไปไม่ถูกเนี่ยมาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ดูแลให้ มะเสงใช่ไหม มะเมียมะแม่วอกสิปีวอกโอ้โหปีวอกนี่เป็นปีที่ ฉลาดหลักแหลมเหมือนกับปีตัวเองนะจะมีไอเดียมีความคิดที่รู้สึกว่าบรรเจิดขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะลงมือทำธุรกิจกิจการได้ดีมากนั้นลุยเป็นโอกาสที่ดี ปีระกา เนี่ยเป็นปีที่ ได้เงินได้ทองทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด อาจารย์คิดว่านะระกาเนี่ยนะ จะเป็นอีกปีนักษัตริย์หนึ่งที่ลงทุนแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำปีจอเมื่อกี้ปีจอที่พูดไปแล้วว่ามักจะเจอปัญหาที่เป็นปัญหาของคนอื่นเอามาให้แต่ตัวเองก็ยังโชคดีอย่างหนึ่งนะ ที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ทันท่วงทีนะคือถือว่ามีศักยภาพมากพอที่จะแก้ไขและเอาตัวรอดได้ส่วนปีกุลนะปีกุลเนี่ยจะได้ดิบได้ดีตอนที่เราเนี่ยนะนิ่งเสียตำลึงทองถ้าจะเป็นปีกุลนะเขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ยคอยแบบ ตีกินเอาข้างหน้าคือ ไม่ต้องไป เหมือนกับร้องไห้แหกกระเชอมากค่อยๆคิดค่อยๆทำฟอร์มดีๆแล้วเดี๋ยวได้เงินเองดังนั้นตั้งรับไว้ให้ดีทุกๆปี นักษัตรเนี่ยสามารถที่จะเสริมโชคเสริมดวงแล้วก็รู้ทางหนีที่ไล่ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เจาะลึกไปเฉพาะดวงของตัวเองเนี่ยก็สอบถามอาจารย์แล้วอาจารย์จะดูแลให้ทีละคนก็ขอให้ปีวัวทองเป็นปีทองของหลายๆคนเป็นปีที่ป้องกันปัญหาอุปสรรคเป็นปีที่รู้ทางหนีทีไล่เป็นปีที่สามารถคว้าโอกาสคว้าความเจริญรุ่งเรืองขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินขอให้ได้ตั้งตัวได้และร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันขอให้ทุกคนโชคดีหวังว่าเมื่อไรก็ตามที่มีปัญหาอุปสรรคจะนึกถึงอาจารย์โอมและอาจารย์จะดูแลแก้ไขให้ทุกๆคนนะปีนี้ก็ สู้กันไปและพบกันใหม่นะใน